เจอสายแน่นะ โอ๊บเลย เอปีมาเบิ่งมาเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมันสงสารนะ สงสาร น่าสงสาร ขอกินขอกิน ไอ้แกใจวะนะ มีแกใจวะนะ เออปองเรียนะ เดี๋ยวมาเสียบเตะนะ เซเป้ความอร่อยนะ นะ ส่งอ่ะเดี๋ยวกินโชว์ กินโชว์นะ นี่มาเอาอากาศนะ เออ อันนี้กินโชว์นะ อันนี้กินโชว์นะเออ อันนี้มันมีอะเอยเหรอ มีอะเอยแล้วนะ เดี๋ยวมันมีกินอะเอยนะนะ อันนี้กินอะเอยนะ บัวอะเอย
ภาพของเธอยังวนเวียนติดอยู่ในวังวนเลิกกันเพราะทันในโดนก็ยังบ่ลืมคนใจร้ายทุกๆความทรงจำมันยังติดในหัวใจสิโลกเธอได้จึงได้ในเมื่อหัวใจชายคนนี้
รัก มาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน อ่อนออดเท่าไรเธอก็ไม่ ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อน ไว้ รัก มา5 ปี